สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาหลังบ้านอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> ป้าโมกจะให้ชมพี่น้องหมอกลงไวมากเลยอ่ะ แล้วก็หนามากด้วยพี่น้อง หมอกลงไวมากแล้วก็หนามากพี่น้องจะให้เชยชมนะคะ พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง สวยมากเลยอ่ะอยากให้พี่น้องดูนะคะ พี่น้อง สวยมากมายเลยพี่น้อง เห็นไหมคะพี่น้อง สวยมากอ่ะพี่น้องลงไวมากอ่ะ ก็คือพูดด้วยไงอ่ะ ตอนนี้หมอกลงใช่ไหมฮะอยากจะถ่ายไว้พี่น้องอยากจะเก็บไว้นะพี่น้องนะ ก็เดี๋ยวไม่ทราบว่ากี่วันนะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ เริ่มเย็นมาก็ประมาณ10 กว่าวันนะคะพี่น้อง10 กว่าวันแล้วนะจ๊ะพี่น้องที่เริ่มเย็นนะคะพี่น้องวันนี้ก็คือ19 องศาก็ไม่เย็นเท่าไหร่แต่ว่า น้องมาเยอะอะน้องหมอกพี่น้อง น้องหมอกมาเยอะมากพี่น้องสวยๆอะพี่น้อง นะอยากให้พี่น้องชมอะพี่น้อง ไม่ทราบว่าแบบบางท่านบางคนที่บ้านบางท่านบางคนก็หมอกก็ไม่ลงนะพี่น้องเนาะ แต่เนี้ยตอนนี้ป้าโมกอยู่ ทำคลิปอยู่ตรงนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางนะคะพี่น้องเนาะ อย่างบางท่านบางคนก็ คอมเมนต์มาว่าอยู่แถวไหนคะ นะคะ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบก็คงทราบนะคะว่าตอนนี้ป้าโมกอยู่ไลฟ์อยู่ที่อ๋อไม่ใช่ไลฟ์บอกทำคลิปอยู่เนาะ ทำคลิปตรงนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะพี่น้องอำเภอฝางค่ะ อำเภอฝางนะคะอยู่บ้านศพขานะคะพี่น้อง เขาเรียกว่าหมู่บ้านนี้หมู่บ้านศพขานะคะพี่น้องอยากให้พี่น้องเชยชมนะคะพี่น้องสวยงามนะคะพี่น้อง สวยงามนะคะพี่น้อง สวยงามเดี๋ยวป้าโมกจะให้ดูรอบทิศรอบทางเลยพี่น้อง รอบทิศรอบทางตรงนี้พี่น้องสวยงามมากมายอ่ะ หมอกลงพี่น้องหมอกลงมากเลยอ่ะหมอกลงมากมายเลย หมอกลงเยอะมากพี่น้องอยากให้พี่น้องดูนะเนี่ยคือตรงนี้เป็นหลังบ้านนะคะพี่น้องเป็นหลังบ้านของป้าโมกเองนะคะ หมอกลงเยอะมากอะสวยมากสวยงามมากพี่น้อง ลิ้นจะพันละลิ้นจะพันละนะ อยากให้ชมอ่ะพี่น้องอยากให้เชยชมนะคะพี่น้องเนาะ อยากให้เชยชมอ่ะพี่น้องเพราะว่า นานๆปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งอ่ะพี่น้องใช่ไหม บางปีก็ไม่ค่อยมีนะคะพี่น้องบางปีก็ไม่ค่อยมีมาแป๊บเดียวก็หายไปเลย รู้สึกว่า วันสองวันเนี้ยหมอกจะลงเยอะเมื่อวานก็ไม่มีหมอกนะพี่น้อง เมื่อวานก็ไม่มีหมอก แต่ตอนนี้ที่ป้าโมกทำคลิปตรงนี้ก็7 โมงกว่านะคะพี่น้อง ก็หมอกก็ยังมีอยู่ค่ะพี่น้องลงหนาน้องหนามากอ่ะพี่น้องลงหนาเยอะ หนาเยอะเลยอ่ะอยากให้พี่น้องชมด้วยนะจ๊ะชมหมอกด้วยกันนะพี่น้องนะ ชมหมอกด้วยกันนะกันนะจ๊ะพี่น้องนะชมหมอกด้วยกันนะคะ ชมหมอกเขาเรียกว่าชมหมอกน้ำกันเด้อชมหมอกน้ำกันหรือว่าภาษาเมือง พอหมอกด้วยกันเจ้าพี่น้องมาพอหมอกงามๆเจ้านะพี่น้องแบบนี้นะเจ้าพี่น้อง ให้พี่น้องชมนะจ๊ะให้พี่น้องชมกันเด้อ สวยงามนะคะ พี่น้องสวยงามจ้า นะเขาเรียกว่าหมอกสวยงามอ่ะพี่น้อง เราจะพูดอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากสวยงามมากเลยพี่น้อง โอเค เท่านี้ก่อนนะจ๊ะให้ชมเท่านี้ก่อนนะ